สวัสดีครับ วันนี้ลุงอ้นพาเที่ยวนะครับ จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวเขาใหญ่หน้าฝนนะครับ โดยใช้พาหนะก็คือเจ้า PCX 160 คู่ใจของผมนี่เองนะครับ สำหรับทริปนี้ เราวางแผนไว้นะครับ ก็จะเป็นการไปเที่ยว 2 วัน 1 คืนนะครับ ช่วงหยุดยาววันแม่นะครับ เริ่มเดินทางจากบ้านก็คือศรีราชานะครับชลบุรีเนาะนะครับ ดูจาก Google Map แล้วก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เดินทางตามถนน 331 นะครับ แล้วก็จะไปเข้า 304 มุ่งหน้าสู่ปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งความตั้งใจก็คือ จากไปเจอช้างป่าเขาใหญ่นะครับ ลองดูว่านะครับเราจะ สมหวังไหมนะครับนี่ฮะระหว่างทางก็ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ประมาณ6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ แวะเติมพลังเข้าห้องน้ำกันก่อนครับผมค่อยเดินทางต่อ
อีก150 เมตรเลี้ยวซ้าย
ซึ่งระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางไปเขาใหญ่นั้นนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมันให้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้ถนนดีหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ เติมพลังแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับนี่ฮะมีเพื่อนร่วมทาง เยอะเลยนะครับ เพื่อนชาวสองล้อ เรามาคันเดียวนะครับ แต่ก็อาศัยวิ่งไปกับเขานะครับ <laughs> เป็นมิตรภาพระหว่างทางเนาะนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ช่วงเช้านะฮะเราจะชอบเดินทางช่วงเช้านะครับ จะได้ไม่ร้อน อันนี้ประมาณเกือบ7 โมงนะครับมุ่งหน้าสู่ปราจีนบุรีครับผม นี่ฮะถึงปราจีนบุรีแล้วนะครับ การเดินทางต้องบอกว่านะครับ ผมก็เดินทางตาม Google Map เลยนะครับ ตั้งตามแผนที่เลยนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลการเดินทาง ด้วยนะครับ เผื่อจะได้ไม่โดน Google Map หลอกนะครับ นี่ฮะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ ก่อนขึ้นเขาใหญ่นะครับ ถ้าผมตามเส้นทางที่ผมมานะครับ ปั๊มนี้น่าจะเป็นปั๊มสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะฮะ
ซ้ายเข้าสู่ถนนราษฎรดำริ
ต้องเติมเต็มถังเลยนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นไปเขาใหญ่แล้วจะไม่มีปั๊มนะครับ จะมี น้ำมันขวดหรือเปล่านะครับ แต่เอาความชัวร์เนาะต้องเติมเต็มถังไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเราจะไปค้างคืนบนเขาใหญ่เนาะนะครับ ก็ต้องแวะซื้อวัตถุดิบนะครับ หรือเสบียงเนาะที่ปราจีนนี่แหละนะครับ เพราะว่าข้างบนก็จะไม่มีขายแล้วนะครับ มีขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ แวะซื้อกันก่อนที่ปราจีนบุรีได้เลยนะครับ นี่ฮะใกล้จะถึงเขาใหญ่แล้วนะครับ เขาใหญ่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ตั้งงานมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ บรรยากาศก็เริ่ม ดีมากๆนะครับเนี่ยถึงทางเข้าเขาใหญ่แล้ว
มาถึงแล้ว
สำหรับค่าเข้าอุทยานนะครับ ก็จะตกคนละ 40 บาทนะครับ มอเตอร์ไซค์ 20 บาทเนาะนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด ว่าเราเสียไป 100 บาทนะครับนี่ฮะเพื่อนๆชาวสองล้อเยอะแยะเลยนะครับ เป็นวันหยุดยาวด้วยนะครับ นี่ฮะเข้าสู่ถนนเส้น ที่สวยที่สุดอีกเส้นหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเที่ยวหน้าฝนเนาะนะครับ เขียวขจีนะครับ เหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลานะครับสำหรับความรู้สึกของผมเนาะ เปิดหน้าหมวกกันน็อกตลอดเวลาเลยนะครับ รับอากาศบริสุทธิ์ครับเย็นสบายนะครับนี่ฮะชมบรรยากาศยาวๆกันเลยครับ
เย็นสบายแล้วหนาวแล้วแบบนี้
ไปลุ้นกันครับว่าเราจะได้เจอช้างป่าไหมนะครับ เพราะว่าเรามาถึงนี่ประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ก็มาถึงเช้าๆเลยนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้ามาอยากมาเจอ คนเยอะๆนะครับ ให้มาถึงแต่เช้าประมาณ 8 โมงเช้าก็ได้นะครับ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่คน ยิ่งเยอะนะครับ เราจะได้เจอ บรรยากาศที่ดีๆเนาะนะครับผมนี่ฮะชมบรรยากาศยาวๆเลยนะครับ สดชื่นนะครับ ที่นี่ใช้คำว่าสดชื่นได้เปลืองมากนะครับ สวยสดชื่นนะครับ อากาศเย็นสบายครับผม สำหรับการขับขี่ของเรานะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ รับลมชมวิวนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะครับ เพราะว่า ตัวผมก็เป็น มนุษย์เงินเดือนนะครับ ก็ใฝ่ฝันใฝ่หานะครับธรรมชาติที่สวยงามนะครับ เพื่อชาร์จแบตให้ตัวเองเนาะนะครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับ ที่มาทีไรก็ไม่ผิดหวังนะครับ ได้ชาร์จแบตให้ตัวเองนะครับ ได้ผ่อนคลายนะครับ แล้วค่อยกลับไปสู้ชีวิตในเมืองกันต่อเนาะนะครับ ถ้าใครเพื่อนๆที่ชอบสายธรรมชาตินะครับ แนะนำเลยนะครับ เขาใหญ่ไม่ผิดหวังครับผม นี่ครับสดชื่นมากๆนะครับเขียวขจีตลอดสองข้างทางนะครับ เป็นถนน ในอุทยานเส้นหนึ่งนะครับที่ สวยงามมากๆติดอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับเส้นนี้ สวยจริงๆนะครับอากาศดีมากๆด้วยนะครับ สูดอากาศให้เต็มปอดเลยนะครับ ซึ่งจุดแรกที่เราจะแวะเที่ยวนะครับก็คือน้ำตกเหวนรกนะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะได้เจอ น้ำเยอะๆนะครับ น้ำตกสวยๆนะครับลองดูว่าเราจะสมหวังไหมนะครับ นี่ฮะตลอดเส้นทางสดชื่นนะครับเขียวขจีตลอดเลย อากาศดีมากๆด้วยนะครับขอย้ำเลยว่าอากาศดีมากๆนะครับ เย็นสบายตลอดการเดินทางเลยนะครับถนนเส้นนี้
เจ้าถิ่นแล้วเจ้าถิ่น
นี่ฮะเจอเจ้าถิ่นด้วยนะครับโบกมือทักทายเจ้าถิ่นหน่อยนะครับ น้องๆลิงนะครับมาต้อนรับ
เจ้าถิ่นลิง
เรื่อยๆเลยนะครับ
เจ้าถิ่นไม่ลิงรถ
ยังไงก็ระวังน้องๆด้วยนะครับขับขี่ช้าๆนะครับสัมผัสบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ทำตาหวาน
สำหรับการท่องเที่ยวหน้าฝนนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับคือสถานที่หนึ่งนะครับที่ แนะนำเลยนะครับนี่ฮะตามภาพเลยเขียวขจีนะครับมีจุดให้ เช็คอินนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ฮะถึงแล้วน้ำตกเหวนรกนะครับมาถึงประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ดูว่านักท่องเที่ยวจะเยอะไหมนะครับ น่าจะเป็นจุดแรกนะครับของเขาใหญ่ถ้าขึ้นมาทางปราจีนบุรีเนาะนะครับก็จะถึงจุดแรกเลยนะครับอยู่ซ้ายมือ บรรยากาศดีมากๆครับผม นี่ฮะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับนี่ขนาด 8 โมงเช้านะครับ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวด้วยนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศ ดีเลยนะครับเพื่อนๆเยอะเลย
ประมาณ1 ชั่วโมง
สำหรับทางเดินไปน้ำตกเหวนรกนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ ไปกลับประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเกินอยู่นะครับ เพราะว่า ทางเดิน ร่มรื่นนะครับ แล้วก็อากาศดีนะครับ สดชื่นนะครับนี่ฮะบรรยากาศดีมากๆนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆนักท่องเที่ยว เยอะแยะเลยนะครับ ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ อากาศดีมากจริงครับ นี่ฮะเดินชมธรรมชาติ สูดอากาศให้เต็มอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเนาะนะครับ นี่ฮะแม่บ้านก็ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ ได้มาเจอธรรมชาติ <laughs> หลังจากทำงานเครียดๆมาเนาะนะครับ ได้มาเจออากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็สดชื่นนะครับนี่ฮะระหว่างทางก็จะมี อะไรให้เราชมเยอะแยะเลยครับ มีลำธารเล็กๆนะครับ น้ำไหลนะครับ ให้ชมเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศสองข้างทางทางเดินนะครับ ไม่เหงานะครับ ได้ยินเสียงลำธารแล้วนะครับ สดชื่นนะครับ คลิปนี้จะได้ยินคำว่าสดชื่นมากหน่อยนะครับ <laughs> เราขออภัยด้วยนะครับก็มันสดชื่นจริงๆนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะนะครับ อากาศดีมากๆนะครับผม เย็นสบายนะครับเนี่ยก็มีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆที่เป็นสายถ่ายรูปนะครับ ก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ นะฮะระหว่างการเดินทางก็จะมี อะไรให้เรารับชมเยอะเลยนะครับ พืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับวิวทิวทัศน์ อากาศดีมากๆนะครับ เหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลานะครับ มีเสียงนกนะครับ เสียงสัตว์ต่างๆนะครับให้เราได้ยินด้วยนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ สวยมากๆนะครับ ซึ่งทางเดินนะครับก็ไม่ลำบากนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ก็จะลาด ปูนซีเมนต์ตลอดเส้นทางนะครับ
จุดสกัดเฝ้าระวังช้างป่า
มาถึงจุดเฝ้าระวังช้างป่านะครับ เราเริ่มจะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ เริ่มตื่นเต้นแล้วนะฮะว่าเราจะเจอน้ำตกช่ำๆนะครับ น้ำเยอะๆไหมนะครับ เริ่มได้ยินเสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ต้องเดินดีๆนะ
นี่ฮะระหว่างทางเดินก็ลื่นอยู่นะครับ ถ้าฝนตกก็เดินด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไปเที่ยวเนาะนะครับ เริ่มมีขึ้นเนินขึ้นอะไรบ้างแล้วนะฮะแต่บรรยากาศรอบๆก็สวยงามครับ เขียวขจีนี่ครับใกล้แล้วได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ จะเป็นยังไงเนาะนะครับ ไปดูกันครับผม
โอ้น่ากลัวจัง
ใกล้แล้วครับได้ยินเสียงตกดังมากๆนะครับ เราจะสมหวังไหมนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วครับนี่ฮะบรรยากาศธรรมชาติสวยมากๆครับสดชื่น
เดินดีๆนะ
ถึงทางลงไปน้ำตกแล้วนะครับก็จะชันเลยนะครับชัน
โอ้โห
พอสมควรเลยนะครับแต่ก็จะมีราวให้จับเนาะนะครับ
ไป
ถึงจุดนี้
จับดีๆนะ
ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ฮะใกล้ถึงแล้วนะครับนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
มาถึงแล้วเราต้องไปให้สุด เราอยู่ที่ปวดขา
นี่ฮะ จะถึงแล้ว
ชันแค่ไหนถามใจเธอดู เราไปถึงเราก็โอเคไง
เสียงน้ำตกดังมากๆนะครับ ต้องใช้คำว่าอะไรดังสนั่น
เอ้ยเอาเรื่อง
ผืนป่าเลยนะครับ นี่ฮะน้ำตกอยู่ต่อหน้าเราแล้วนะครับดูว่าจะสมหวังไหมนะครับ ว้าวนะครับ
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง
สวยมากๆนะครับสดชื่นนะครับละอองฟุ้งเลยเย็นสบายนะครับ ทางเดินลงไปชั้นล่างสุดนะครับก็จะลื่นหน่อยนะครับ เดินด้วยความระมัดระวัง จุดแรกเราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับสวยนะครับสวยมากๆนะครับยิ่งใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะเทียนตกหน้าฝนนะครับสวยสดชื่นครับผมดูบรรยากาศน้ำตกยาวๆเลยครับ
เปลี่ยนการเปลี่ยนการ
หลังจากชมความสวยงามของน้ำตกจนเต็มอิ่มแล้วนะครับนี่ฮะดูทางขึ้น ขากลับซะก่อนนะครับ ชันมากไหมนะครับชันมากนะครับ ต้องบอกว่าชันมากเลยนะครับปวดขาเลย <laughs> แต่ก็คุ้มนะครับคุ้มกับความสวยของน้ำตกคุ้มมากๆด้วยนะครับ นี่ฮะระหว่างเดินทางกลับก็ชื่นชมธรรมชาติเนาะนะครับ สำหรับจุดแรกน้ำตกเขียวนรกนะครับก็อิ่มอกอิ่มใจเลยนะครับคุ้มนะครับสำหรับการเดินทาง3ชั่วโมงเนาะนะครับ คุ้มมากๆด้วยนะครับ นี่ฮะแม่บ้าน เตรียมตัวออกเดินทางต่อแล้วนะครับเดี๋ยว bye bye เจ้าถิ่นก่อนนะครับ bye bye นะครับเดี๋ยวมาใหม่ ซึ่งจุดหมายต่อไปของเราก็คือ อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับซึ่งก็เป็นแลนด์มาร์ค ที่โด่งดังนะครับอีกที่หนึ่งของเขาใหญ่นะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับก็คุยกับแม่บ้านว่าจะพาแม่บ้านไปกินข้าวไข่เจียวนะครับบน ผาตรอมใจนะครับก็ดูจากนักท่องเที่ยวแล้วคงไม่ไหวนะครับคนเยอะมากๆนะครับ เราก็เลยตั้งใจจะไปเก็บภาพบรรยากาศอ่างเก็บน้ำสายสอนกันต่อนะครับนี่ฮะบรรยากาศ นี่ประมาณเกือบ10 โมงแล้วนะครับบรรยากาศยังดีอยู่เลยเย็นสบายนะครับสองข้างทาง เขียวขจีนะครับสวยมากๆนะครับนี่ครับมีเพื่อนๆชาวสองล้อนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ มากมายนะครับสวยนะครับ สดชื่นนะครับสดชื่นจริงๆนะครับ ต้องไปสัมผัส สถานที่จริงถึงจะรู้นะครับว่าสดชื่นจริงๆนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับเย็นสบายมากๆครับผม ดูบรรยากาศการเดินทางยาวๆกันเลยครับ ซึ่งการท่องเที่ยวเขาใหญ่นั้นนะครับถ้าจะเที่ยวให้ครบทุกจุดนะครับต้องใช้เวลาผมว่าประมาณ1วันเต็มๆเลยนะฮะ เพราะแต่ละสถานที่ก็อยู่ห่างกันพอสมควรเลยนะครับ น้ำตกเหวสุวัตน้ำตกเหวนรกผาเดียวดายผาตอมใจนะครับแล้วก็ยังมี จุดกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับเยอะแยะเลยนะครับอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับจุดชมวิวกม30นะครับ ซึ่งก็จะเห็นนักท่องเที่ยวหรือเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับมา นำเก้าอี้ปิกนิกนะครับมานั่งตามร่มไม้ชายคานะครับพักผ่อนด้วยนะครับเพิ่งมาสัมผัสบรรยากาศเนาะนะครับ ซึ่งจะมี การท่องเที่ยวหลายรูปแบบนะครับ เห็นหลายๆท่านมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ นี่ฮะบรรยากาศระหว่างเดินทางไปอ่างเก็บน้ำสายสอนครับผม เขียวขจีตลอดเส้นทางนะครับการท่องเที่ยวหน้าฝน สวยครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำสายสอนเขาใหญ่ครับผม บรรยากาศดีมากๆนะครับนี่ฮะมีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะครับเหมาะสำหรับ คนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ใส่สตอรี่ต่างๆถ่ายรูปต่างๆนะครับ
นั่งดูชุดก่อน
อัพลงโซเชียลนะครับที่นี่เลยนะครับสวยงามมากๆครับผม นี่ฮะมีเพื่อนๆมา ปิกนิกมาเป็นครอบครัวนะครับบรรยากาศก็อบอุ่นมากๆครับผม สวยครับ สำหรับผมกับแม่บ้านก็จะแวะเก็บภาพบรรยากาศสักนิดนึงนะครับก่อนเดินทางต่อนะครับ นี่ครับแวะเก็บบรรยากาศอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับกันก่อนนะครับแล้วค่อยเดินทางต่อเนาะนะครับนะฮะบรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ10 โมงเลยนะครับอากาศยังเย็นสบายอยู่เลยนะครับมีแดดอ่อนๆเนาะนะครับ นี่ฮะแม่บ้าน ชอบมากๆนะครับ ถ้าสายธรรมชาตินี่ชอบเลยนะครับบอกเลยสวยนะครับสดชื่นนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับอ่างเก็บน้ำสายสอนครับผม นี่ฮะหลังจากเก็บบรรยากาศอ่างเก็บน้ำสายสอนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่ จุดชมวิวกม.30 กันต่อนะครับซึ่งจะเป็นจุดหมายสุดท้ายบนเขาใหญ่ของเราของทริปนี้นะครับก่อนที่จะลงปากช่องนะครับ ซึ่งจากเส้นทางเริ่มแต่ด่านปราจีนบุรีนะครับจนถึงปากช่องนั้นก็ประมาณ60 กิโลนะครับทำไมผมถึงบอกว่าให้เติมน้ำมันเต็มถังนะครับ เราจะได้เที่ยวอย่างสนุกเนาะนะครับไม่ต้องพะวงกับน้ำมันนะครับนี่ฮะถึงแล้วจุดชมวิวกม.30 ครับผม ก็มีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ มีคาเฟ่ด้วยนะครับผมเหลือบเห็น มีขายน้ำมันขวดด้วยนะครับตรงคาเฟ่นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศจุดชมวิวกม.30 ครับผม ใครมาเขาใหญ่ก็ต้องมาเช็คอินนะครับ นี่ฮะวิวสวยมากๆนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางต่อนะครับ มุ่งหน้าสู่ไร่รวยรินนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม